สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะสวัสดียามมื้อแลงนะคะเลิกงานพาแวะเบิง ดอกทานตะวันจ้ะพี่น้องค่ะซึ่งเป็นทานตะวันอายุได้90กว่ามื้อแล้วนะคะบานเต็มที่เลยนะคะ สวยงามนะคะพี่น้องค่ะ พิกัดอยู่ที่ข้างวัดป่าโนนจิกตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นผลงานการปลูกของ ทีมงานของวัดป่าโนนจิกค่ะ บานกำลังงามเลยนะคะ พี่น้องคะมาเที่ยวมาชมได้เด้อจ้าเด้อมาเซลฟี่กันค่ะ นี่ค่ะกำลังบาน เนื้อที่ทั้งหมดนะคะ ประมาณ2ไร่นะคะ2ไร่กว่าค่ะ ประมาณนี้นะคะ พี่น้องคะกำลังบาน ยามมื้อเช้าก็งามยามมื้อแลงก็งามเนาะค่ะเนาะยามเที่ยงก็งาม แต่ว่าถ่ายรูปแดดก็สิส่องหน้าผากแน่นะคะให้มายามมื้อเช้าสิสวยจักหน่อยแล้วก็ยามมื้อแลงเลิกงานแบบนี้ค่ะ งามเลยนะคะถ่ายรูปสวย อ้าวพาพี่พาน้องเบิงเนาะค่ะเนาะพื้นที่ในการปลูกนี่ค่ะงามเลยนะคะบ่ต้องไปเที่ยวไกลค่ะ ด้านหลังก็สิบ่ทันงามปานใดค่ะ พี่น้องเพราะว่าบานบ่ทันเต็มที่นะคะให้พี่น้องมาเบิงด้านหน้านะคะ เพราะว่าดอกทานตะวันก็คือเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องหันหน้าเข้าท่านกับตะวัน เพราะฉะนั้นเฮาต้องย่างกลับหลังหันมาทั้งพี่มันจังจะงามเนาะพี่น้องเนาะถนนอยู่ทั้งพุ่นค่ะ ถนนอยู่ทั้งพุ่นแต่ว่าให้พี่น้องย่างเข้ามาทางในถ่ายรูปนะคะ เพื่อจะได้เห็นดอกไม้ ดอกสวยๆงามๆ เพราะว่าเพิ่นหันหน้ามาหาตะวัน นะคะ พี่น้องคะอ่ะโอเคค่ะพาไปเบิ่งทางนั้นน้ำแน่ค่ะ พี่น้องคะ นี่จ้าเห็นบ่ค่ะงามบ่พี่น้องงามงามงามค่ะบ้านเฮาก็มีดอกทานตะวันสวยๆให้เบิ่งให้ชมแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะทีมงานที่ได้สร้างสรรค์วิวสวยๆให้พี่ให้น้องเฮาได้ เบิ่งได้ชมแล้วก็ได้มาถ่ายรูปนะคะเนาะนี่จ้า ซึ่งนำทีมโดย เจ้าอาวาสวัดป่าโนนจิกนะคะ นี่ค่ะ สวยงามไปดูฝั่งโน้นกันด้วยจ้า ป๊าดทางผีแห่งมีแต่ดอกงามๆพี่น้องอุ้ย บานเพอเวอเพเวอยู่ค่ะพี่น้อง อ้าวซ้ำนี่เนาะจ้าเนาะพาเบิงพาชมบรรยากาศงามๆเห็นแล้วก็คือหอดพี่หอดน้องเฮาค่ะ เอามาฝากอาตอนในมือนี้นะคะ ลาไปก่อนจ้ามาเที่ยวมาชมเด้อจ้าเด้อข้างวัดป่าโนนจิก ตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลจ้า